สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาพาเบิ่งยอดบักอึ ที่มันขึ้นอยู่สวนหลังบ้านเนาะ นี่ป้าวันเอามาปลูกมาหว่านไว้ ขึ้นงามแล้วฝนตก เต็มไปหมดเลย แตกออกยอดแล้ว สิเลื้อยคลานแล้วบัดนี้ สวนน้อยๆ ของป้าวัน เฮ็ดไว้พอได้เก็บกินเนาะ ป่าทางพี้ก็ฮกอยู่ บ่ทันได้ถาง บ่มีเวลามาถางมารื้อ ขึ้นมาอีกแล้ว เห็นบ่ ป้าวันมาใหม่ๆ ก็มาถางจนล้มลงหมด นี่มันเริ่มขึ้นมาอีกแล้ว หนามาอีกแล้ว ปีบักนาวแล้วก็เอามาโยนไว้ แตงโมกินเม็ดมันก็เอามาโยนไว้ ให้มันเกิดขึ้นเองมัน บักพริก เอาปุ๋ยยูเรียมาใส่ กำลังเริ่มใบสิเริ่มสิเขียวขึ้นมาแล้ว ฝนตกแฮงมันก็สิขึ้นล่ะ มันบ่ยากหดน้ำมันดอก ทางพี้ก็เป็นป่ารก กล้าไปถางดอก ถางได้ส่ำนี้แหละ มันรกแฮง พอได้ย่างมาตากเสื้อผ้าเนาะ พี้ก็รกอือคืออยู่ มันเป็นว่านอีหยังน้อนี่น้อ นี่มันแตกขึ้นมานี่ ไปเบิ่งก่อนนะ ว่านอะไรน้อนี่ สงสัยเป็นว่านอันนี้เด้อ นี่เด้อ โอ้ แมงบ่งกะเล่น นี่ ต้นว่านอีหยังบุนี่ เขาว่าคนเป็นริดสีดวงดากสีดวงก้น กินมันเซาเนาะ แม่นบ่แม่น ฝนตกแฮง มันยามฝนแล้วเนาะ นี่ล่ะ ตกมามันก็ ดินข้างล่างเป็นหิน ข้างเทิงก็เป็น นี่ล่ะ สิมูลฝอยอันนี้ล่ะ เล็กๆ น้อยๆ ต้นบักมะรุม มะรุมมะตุ้ม เป็นยาเด้นี่ ต้นมะรุมนี่ เขาว่ามันแก้เบาหวานได้ คันเฮาบ่ถ่าย เฮาบ่หยัง เก็บเอายอดมันมาต้ม ใบมัน พวกใบพวกยอดมันนี่ล่ะ ต้มแล้วก็เอาน้ำมันมาซด เขาว่ามันสิเฮ็ดให้เฮาขับถ่ายดี ตอนแรกป้าวันบ่ฮู้ดอก ป้าวันก็เลยลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง มันก็คือว่าล่ะ ซดไปจักสองสามอันถ้วย มันก็ท้องไส้เฮาก็เริ่มสิป่วนปั่นคือว่าติ มันขับถ่ายในร่างกายเฮาอะเนาะ กินแล้วมันก็ระบายออกล้วนๆ เลยล่ะ แก้ นี่ เอาหน่วยมันเห็นบ่ เอาไปแกง แกงส้มก็ได้ เอาไปแกงเผ็ดคือคนไทยเขาก็ได้นี่ เดี๋ยวให้มันใหญ่จักหน่อยก่อน ป้าวันสิมากองเอา แกงแบบคนไทยเขาแกงแซ่บอยู่เด้ แกงส้ม บ่ต้องเฮ็ดแบบอีสานเฮานะ เฮ็ดแบบอีสานก็แซ่บ เฮ็ดแบบคนไทยก็แซ่บ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย